บันทึกการโทรศูนย์นาฬิกาศูนย์นาฬิกา
ฮัลโหลทำอะไรอยู่คะ
เลือกแล้ว
โอ้โห กินนี่ตำละกอ
อ๋อเหรอ
เผ็ด
ตังเองเหรอหรือซื้อมา
ซื้อมา
เหรอ อ๋อ
จะเดินน้ำไม่ได้กินเลย
ออกไปกินน้ำก่อนไปกินน้ำก่อน
เดี๋ยววางไว้นี่ก่อน
โอเค ค่ะและนี่ก็คือบรรยากาศในการคุยโทรศัพท์กับ เพื่อนๆนะคะ อันนี้คือการคุยสายเดียวเนาะ ไม่ได้คุยแบบ อ่าเป็นประชุมสายนะคะ อ่าหายเผ็ดหรือยังอ่ะ อ๋อวันนี้เพื่อนเรากินตำมะละกอด้วยว้าว
ตำละกอหรือตำพริกวะโอ้โห
<laughs> เผ็ดเลยเหรอ
เผ็ดชิบหายเลย
ไปสั่งไปสั่งตำตำใครก็ตำเรามาหรอก โอ้โหท่าทางจะเผ็ดแหมโทรตอน แหมแล้วเราโทรจังหวะพอดีเลยนะจังหวะกำลังกินเสร็จอะ เนี่ยอากาศก็ร้อนร้อน
ไม่ร้อนหนาว
อืม บ้าเหรอเออหนาวไปคนเดียวเถอะพ่อคุณ <laughs> แต่ยังดีนะลมพัดแต่ยังดีนะลมพัดหน่อยๆนะ
อ่าพี่น้องเขามากันแล้วมั้งประมาณนี้
เอาไม่ก็อยู่บ้านไงเนี่ย
ลูกน้องเขามาแล้วมั้ง ทุกวันแล้วเข้ามา
พอดีเขาคุยกับข้างนอกนะฮะ
เออ ลูกใครลูกหลานน้องเขา
แม่บ้านยังไม่ได้ไปทำงานเหรอ
โอ้ บ่ายโมงยังแล้ว
ยังเลยอีกสิบกว่านาทีบ่ายโมง แล้วนี่
อากาศ อากาศหนาว
แล้วนี่ช่วงนี้ใครใครจัดรายการแทนพี่หน่อยอ่ะ
ไม่รู้เลยเคยเปิดฟัง
เอา ไม่ฟังดูบ้างเลย
เขาว่าเอกเขาพูดว่าตรงนี้ ซื้อชั่วโมงหมดแล้วซื้อเวลาหมด
โอ้ยมีแต่รายการซื้อ ดีเจอดอดอดจัดรายการนะ เดี๋ยวจะลองไปแอกแอกฟังดู จบจากสิบห้านาทีนี้จะลองไปแอกแอกฟังดู อืมเราว่าจะขอเพลงยายศิรานีจำเบอร์บ่ได้โอ้
วางสายปุ่ม พักสายเพิ่มการโทร โฟนคีพัทหนึ่งหมายเลขปุ่มเลือกศูนย์ศูนย์แปดทับแปดหนึ่ง หนึ่งแปดทับแปดหนึ่งหนึ่งสองเดสสองหนึ่ง
ไม่ ก็แค่ใหม่
หนึ่ง สองเอสองสี่พีสี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งหมายเลขปุ่ม โอผ่านซีทูเอชก็หนึ่งโทรศัพท์เพิ่มการโทรปิดอยู่อยู่ในเพจโทร
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะคนสวย
สลับสายเรียนสาย
อ้าวนึกว่าไอ้น้องอ้อมนี่เองแหมกินข้าว
ซีทูเอชการประชุมสาย
ถ่ายไลฟ์สดใหญ่นะน้องสาว
<laughs> อันนี้ดู อันนี้ อันนี้จ้องดูอยู่ใช่ไหมฮะ จ้องดูอยู่เหรอ
เออพี่ซุ่มดูอยู่
<laughs> มีการซุ่มดูด้วย เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ
<laughs> เลยพี่บอกกินเพื่อด้วยดูได้ยินมันมีข้อความอะไร
<laughs> ได้ยินจ้า ได้ยินจ้า
อ๋อ
แล้วแล้ว
บิ๊กเอาโทรศัพท์เก็บไว้ด้วยเพื่อก็โทรมา
แล้วแล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่จ้ะพี่ก้อย
กำลังจะไปเล่นน้ำไปเล่นน้ำด้วยกันไหมน้องสาว
โอ้ยโชคดีจังเลยอ่ะ ไปด้วยไปด้วย
ไปไปกันละล้านเหรอ
อ๋อไปกันล่างๆไปเล่นที่ไหนอ่ะ
ไอ้ บิ๊กนี่มันก็ไป ตามไปนั่ง
ไปเล่นที่ไหนไปเล่นที่ไหน
ไปเล่นที่คลองคลองลูกไปเล่นที่คลองช่องลม
เหรอ ห่างห่างจากบ้านเยอะไหมห่างจากบ้านเยอะไหม
ห่างจากบ้านประมาณ หนึ่งกิโลเอ้ยสามสองกิโล
อ๋อแสดงว่าก็ต้องนั่งรถไปใช่ไหม
อืม
อ๋อ
แล้วน้องสาววันนี้กินข้าวกับอะไรเอ่ย
วันนี้กินก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่น้ำใสค่ะพี่ ก้อย
อ๋อ
อืม
นี่ กินจะกินเพื่อผีเปล่า
อ๋อเผื่อค่ะเผื่อทุกมื้อนะคะพี่ก้อยได้รับหรือเปล่าวาย
<laughs> ได้รับแล้ว
อ๋อได้อ๋อได้รับได้รับแล้วนะได้รับแล้วนะ
อืม อืม เออ
เออเดี๋ยวจะกินเผื่อ
เอา
ฮ่าฮ่าดูดูให้หมดนะวิดีโอที่ถ่ายเด้งนะ
อืม แล้วแล้ววันนี้ ลูกอยู่ที่ไหนนะหรืออยู่บ้าน
อยู่บ้านค่ะตอนนี้อยู่บ้านค่ะพี่
อ๋อ
อ๋อ
เดี๋ยวไปเล่นน้ำก่อนเด้อน้องสาวสุดสวย
จ้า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 โชคดีนะจ้าเล่นเผื่อด้วยนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเล่น เล่นเผื่อเออโอเครู้เรื่อง
โอเค ครับผม ฮัลโหล
P one two H K
ฮัลโหลคุณต้อย
ได้ยินว่า
ได้ยินได้ยินได้ยินแต่เสียงคุณต้อยอะเบามากเลยเสียงของคุณต้อยอะ เสียงของคุณต้อยมันอยู่ต่างประเทศอะ
ตะโกนพูด หนาว
โอ้โหโอ้ยมันอยู่ต่างประเทศกันหนาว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  <laughs> วาย เออ ช่วงนี้อากาศร้อนก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคุณต้อยนะอากาศร้อนอ่ะ
แต่ก็หามันไม่ใช่อากาศร้อน
เย้ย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 อะอะอะ เออแต่เรากินน้ำหวานไปละหนึ่งแก้วอืม ว่าจะกินน้ำแข็งใสเออมีคนเอาน้ำมาให้ดักไอ้โอเซ็งเลย จะกินน้ำแข็งใสซะหน่อย อู้ อร่อยไหมล่ะส้มตำมึงอ่ะ
อร่อย
อ๋อตำมะละกอไม่ได้ตำแตงนะ สายตัดไปแสดงว่าหมดเวลานะ
อืม
เดี๋ยวนี้ได้คุยกับพี่สาวหนองโรงไหมอ่ะ
คุยกัน
เอาเหรอ ร้อนร้อนร้อนจริงๆน้ำก็ไม่ค่อยมีอาบด้วย
ไปไหนหมดละ
เขาทำประปากันหรือว่าน้ำแห้งก่อก็ไม่รู้ ก็ อาบน้ำไม่กระชุ่มกระชวยเลย
น้ำเยอะใช้ทั้งวันทั้งคืน
เออเขาจะเปิดเกียงแล้วเปิดก็อ่อย ไหลแบบไหลแบบอ่อยอ่อย ว้า เฮ้ย เออเมื่อคืนนอนเกือบตีหนึ่งมันมันก็หลับหลับตื่นตื่นแล้วเมื่อคืนฟังอาจารย์ยอด
จานยอดนะ
อะไรนะ
จานยอดสุดท้ายเลยไม่ใช่
เอาเขาใกล้แล้วแต่เขาก็มีให้ฟัง ใน ยูทูบ อ่ะลูกชายเขาไอ้นี่ลูกชายเขาเป็นคนลงคลิปนอก ติดตาม